โรงเรียนวัดตกพมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต2เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลางก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่1เดือนมิถุนายนพุทธศักราช2467ตั้งอยู่ณหมู่ที่2ตำบลตกลมอำเภอครงุงจังหวัดจันทบุรีอักษรย่อประจำโรงเรียนวจตจพจ สีประจำโรงเรียนขาวฟ้าสีขาวหมายถึงความดีงามความสะอาดความบริสุทธิ์สีฟ้าหมายถึงความสดใสความคิดกว้างไกลเอกลักษณ์ประจำโรงเรียนเชิดชูศิลธรรมอัตลักษณ์ประจำโรงเรียนยิ้มง่ายว้วสวยพูดเพราะําขวัญประจำโรงเรียนการเรียนนาหน้ากีฬาสนับสนุนเพิ่มปูนคุณธรรม คติธรรมนิตตังสาธุรูปานังกตัญยูกะตะเวทีความกตัญยูกะตะเวทีเป็นเครื่องหมายแห่งคนดีปัจจุบันบริหารงานโดยนางสาวจิรพันธ์จันทรผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตกพมนายนพดลแตงชำรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตกพรมนธรรมคติธรรม นิมิตตังสาธุรูปานางังกตัญญูกะตะเวทิตาความกตัญญูกะตะเวทีเป็นเครื่องหมายแห่งคนดีกมจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช2 5 5 1ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญสร้างคนเก่งให้มีความสามารถหลากหลายและมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความประพฤติดีมีคุณธรรมจริยธรรมดำรงตนอย่างมีความสุข บริหารจัดการสถานศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่าโรงเรียนวัดตกรมมุ่งพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานและทักษะการเรียนรู้ในศตรวรรษที่21พัฒนาทักษะชีวิตยึดถือคุณธรรมใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีมีหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางโดยมีการจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลนนักษณะพึงประสงค์ดังนี้ 1>, 1. จัดให้มีการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้8กลุ่มสาระการเรียนรู้โดยเน้นครูผู้สอนให้ตั้งคำถามชวนให้ผู้เรียนช่วยกันคิดกำหนดภาระงานจากสถานการณ์ในชีวิตประจำวันให้ผู้เรียนร่วมกันค้นหาคำตอบเป็นกลุ่มแล้วลงมือทำงานจนสำเร็จมีการนำเสนอความคิดเห็นและสรุปสิทธิที่ได้เรียนรู้ร่วมกันซึ่งทำให้ผู้เรียนมองเห็นความจริงทราบถึงในคุณค่า พร้อมทั้งมีจิตสำนึกต่อส่วนรวมเกิดความปรารถนาจะร่วมแก้ปัญหาและพัฒนาสร้างสรรค์สังคม 2. จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนการจัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรม active learning เป็นการจัดการเรียนรู้โดยเน้นให้นักเรียนลงมือทําด้วยการให้ผู้เรียนทํางานร่วมกันเป็นกลุ่มกระตุ้นให้นักเรียนเป็นผู้นํามีความรับผิดช,ชอบมีการคิดวิเคราะห์และให้ผู้เรียนมีความคิดสร้างสารรค์ มีส่วนร่วมในขั้นตอนการเรียนรู้และกระตุ้นให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการแก้ไขปัญหาส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักวางแผนแบ่งหน้าที่ความรับผิดช,ชอบสามารถประเมินผลการปฏิบัติงานของตอนเองและนำไปปรับปรุงซึ่งจะทำให้ผู้เรียนรู้ความต้องการรู้จุดเด่นจุดด้อยของตอนเองสามารถค้นหาข้อมูลจากแหล่งใกล้ตัวและเลือกใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ช่วยให้คิดตัดสินใจแก้ปัญหาง่ายๆของตนเองได้สแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมที่สำคัญสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 3. จัดโครงการเพื่อพัฒนาคุณลักษณะนนพึงประสงค์ได้แก่การจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนาพระมหากษัตริย์กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีกิจกรรมชุมนุมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน วัดตกพรมเกมกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยและวินัยนักเรียนกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรัสการนำนักเรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทุกระดับชั้นกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมประเพณีวัฒนธรรมและธรรมศึกษาตลอดจนส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมการประกวดแข่งขันทักษะด้านต่งตางๆอย่างหลากหลายให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม ส่งเสริมให้ผู้เรียนทำงานเป็นกลุ่มมีการแต่งตั้งคณะทำงานประชุมนักเรียนเพื่อเขียนโครงการและดำเนินกิจกรรมตามที่วางแผนไว้พร้อมทั้งรายงานผลการปฏิบัติงานให้ผู้อื่นทราบ 4. ปลูกฝังคุณลักษณะพึงประสงค์โดยสอดแทรกในกิจวัตรประจำวันเพราะการศึกษาอยู่ในกิจกรรมทุกอย่างของชีวิตเพื่อให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ด้วยดีครูสร้างระบบวิถีชีวิตที่ดีงาม ทำให้ชีวิตเป็นการศึกษาเริ่มจากการเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันตั้งแต่กิจกรรมหน้าแถวตอนเช้าการเคารพผงชาติการร้องเพลงชาติการสวดมนต์เจริญสติการเรียนการให้ความร่วมมือนในกิจกรรมต่างๆการปฏิบัติตามข้อตกลงระเบียบข้อบังคับของโรงเรียนจากความมุ่งม,มั่นและทุ่มเทในใการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษาและความตั้งใจเสียสละ ของคณะครูบุคลากรและนักเรียนส่งผลให้โรงเรียนวัดตกพรมได้รับรางวัลในการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่70ภาคกลางและภาคตะวันออกดังนี้ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันขับร้องเพลงสากลประเภทหญิงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันเพลงคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1- ถึงสม ได้รับรางวัลเหรียญเงินการแข่งขันการจัดสวนถาดแบบชื้นประเภทนักเรียนที่มีความบุกพร่องทางการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงหได้รับรางวัลตราพระราชฐานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวยัยจากสมเด็จพระเทพรัตราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและได้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลตกพรมอีกด้วย การบริหารสถานศึกษาของคณะผู้บริหารและความร่วมมือร่วมใจของคณะครูและบุคลากรทุกท่านทําให้สถานศึกษามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองและชุมชนส่งผลให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนชุมชนจึงส่งบุตรหลานมาศึกษาในโรงเรียนวัดตกพรมด้วยความไว้วางใจด้วยดีตลอดมาโรงเรียนวัดตกพรมดําโดยคณะผู้บริหารคณะครูและบุคลากรในสถานศึกษาทุกท่าน จะหยึดมั่นในอุดมการจรรยาบรนของความเป็นครูพร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละและมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ผู้เรียนเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุขเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป